พี่แอนยกติล่ะยกเค้กติล่ะพี่แอนยกเค้กให้ลูกติล่ะจับเค้กยกให้ลูก
Birthday to you ขอบคุณค่ะ คนนี้นะคะ งานวันเกิดเอาแม่ยกแม่ยกให้ลูก
นะ อันยก แม่
อ้าว
สิคะแม่ให้พรลูกสิคะ
อ่า
เอาอวยพร
อ้าวสุขสันต์วัน
อ่ะ
เอาอีหลา
เกิด
อวยพร
ลูกเอ้ย
ล่ะเด้อสุขภาพแข็งแรง
เออให้มี
อ่ะอ่ะ
เออ
โชคมีลาภให้เจอผู้ร่ำร่ำรวยๆ
เฮ็ดอีหยังก็ให้ ร่ำให้รวยให้พบเจอแต่คนดีๆนั่นล่ะ
จ้า
มีคนฮักใคร่เมตตาเอ็นดูสงสารนั่นล่ะ
จ้า
ฮะ
เออ ไปอยู่ไสก็ได้
เอา
แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ
เปิดหูเปิดตาเปิดทางไปใส่กันมีแต่คนรักคนหลงเด้อ
เออ
ยิ
สาธุอ่าอ่าอ่าเป้าอีหล่าเป้า
วเป่าเลยลูกเป่าเลยลูกเป่าเล
อ่านี่
ย
ย่านน้ำลายฟูนะ
Happy birthday to
Day to you
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนเลย
you จ้า
Thank you so much
จ้า เออ นั่นผู้ผู้เขาซื้อเช็คให้กัน นั่นผู้เขาซื้อเช็คให้กันนั่นล่ะเออ
คือเค้กไก่กัน
เอา
เดี๋ยว
ผู้นั้น
ว่าเนี่ย
เดี๋ยวน้าหน่อยสิเปิดเพูลงอีสานให้ฟังเด้อ
ผู้นั้นหม ผู้นั้นหมูซื้อเช็คให้กันอีหลาซื้อให้น้องไอ้
น้าหน่อย น้าหน่อยสิเปิดเพลงอีสาน
ยายบ่มีหยังให้ดอกนี่พี่แอนคือแม่เนาะค่ะเนาะนั่นคือ
สุขสันต์วันเกิด
ซื้อหยังก็น้องน้องสาวซื้อหยังก็
สุขสันต์วันเกิด
ไอ้
ไอ
สาว
อีสาน
ค่ะ
อันโซเฟีย
โซเฟียโซเฟีย
โซเฟีย
โซเฟียซื้อเช็คให้เพื่อนสาวนะคะ ซื้อให้น้องไอค่ะ
โซเฟีย take care
อย่าอีหลาไปเอาจานมาไม่ลูก ตัดเช็คเอาจานมาลูกละ
Yeah yeah
อัน
มีจานบ่
เอาอันนี้เป็นน้ำลูกละอ๋อแล้วถือขวด ถือขวด ถือขวดบ่เป็นหยังเอาจานกับซ่อนมาลูก
อิหยังล่ะ
เอายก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 ก็บอกว่ายก
ละ เออ
มาหนูสิยกเอง
Thank you thank you
อย่าโซเฟีย thank you โซเฟียอ๋อมามวนมายินน้ำลูกน้ำหลานเด้อค่ะ เด้อ.